สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพริกไทยดำสปอยหนัง หนังที่ไอจะมาสปอยในวันนี้ เป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่เธอต้องการเรียนรู้เรื่องการมีเซ็ก โดยที่เธอก็ได้เรียนรู้เพิ่มเติม หรือสอบถามจากพี่ทั้งสองคนที่เธอสนิท เธออยากรู้ว่าการมีแฟนคนแรก และการมีเซ็กเธอสามารถทำได้หรือเปล่า แล้วความรู้สึกมันจะเป็นยังไง เรื่องนี้ไม่ได้หื่นขนาดนั้นนะคะ ออกจะให้ความรู้มากกว่า เป็นเหมือนความคิดของผู้หญิงที่เชื่อว่าหลายคนอาจจะคิดเหมือนกับเธอ เกริ่นมาขนาดนี้แล้ว อย่ารอช้าดีกว่าค่ะ ไปรับฟังสปอยกันได้เลย แต่ก่อนไปรับฟังอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ ไอจะได้มีกำลังใจหาหนังเรื่องใหม่ๆมาให้กับทุกคน ก่อนอื่นไอจะแนะนำตัวละครทีเดียวเลยนะคะ เริ่มจากสาวผมหยิกคนแรก เธอมีชื่อว่าอาอิน เธอก็เป็นนางเอกของเรื่องนะคะ ไอจะเรียกเธอว่านางเอกเลยละกัน ส่วนสาวผมยาวเซ็กซี่คนนี้ เธอมีชื่อว่าจียู เธอเป็นนักเขียนเก่าและเป็นเจ้าของตึก แถมยังเป็นรุ่นพี่คนสนิทของนางเอกด้วย และสาวคนสุดท้ายเธอมีชื่อว่าฮายอง เธอเป็นสาวเรียบร้อยและก็พูดน้อย และก็เป็นรุ่นพี่คนสนิทของนางเอกเหมือนกันนะคะ เปิดเรื่องมานางเอกเธอกำลังจูบกับผู้ชายคนหนึ่ง และก็เริ่มมีกิจกรรมอะไรด้วยกัน นี่เป็นครั้งแรกของเธอเลยก็ว่าได้ แต่แล้วเสียงหมาเห่าก็ได้ดังขึ้น มันก็คือเสียงนาฬิกาปลุกของเธอนั่นเอง เธอได้ฝันว่าเธอกำลังมีอะไรกับคนที่เธอแอบชอบ ชายคนนั้นก็คือรุ่นพี่บอมจุน เขาเป็นรุ่นพี่ที่ทำงานที่ร้านคาเฟ่เดียวกับเธอ วันนี้ก็เป็นวันแรกของการเรียนซัมเมอร์ เธอก็ได้มาเดิน search หาข้อมูล เกี่ยวกับทำไมผู้หญิงถึงต้องฝันลามก ตอนนั้นรุ่นพี่จียูก็ได้เข้ามาทักเธอ เธอก็เห็นว่านางเอกแต่งตัวมิดชิดเกินไป ก็เลยไปปลดกระดุมเสื้อให้กับเธอ เธอก็ได้แซวนางเอกว่าน้องสาวของเราเคยโดนเปิดซิงหรือยังเนี่ย นางเอกก็พูดว่าอย่าถามเรื่องนี้เลยนะ ไม่แปลกใจเลยที่พี่เป็นนักเขียน เพราะพี่เอาแต่คิดอะไรก็ไม่รู้เรื่อยเปื่อย จากนั้นทั้งสองคนก็มาในห้องเรียน นางเอกก็ถามจียูว่าทำไมถึงหยุดเรียนไปล่ะ เธอก็บอกว่าเธอหยุดไปเที่ยวมาน่ะ หนังก็ฉายให้เห็นว่าจียู drop เรียนไปสองปี ตอนนั้นฮายองก็ได้เข้ามาพอดี นางเอกก็ได้ทักทายเธอ เหมือนว่าฮายองกับจียูไม่ค่อยจะถูกกัน นางเอกก็ถามจียูว่าพี่รู้จักกับรุ่นพี่ฮายองไม่ใช่หรอ ก็เคยเรียนห้องเดียวกันนี่นา เธอก็บอกว่าเราไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น อาจารย์ก็ได้จับกลุ่มให้นักศึกษาทุกคน โดยให้ทำเนื้อหาเกี่ยวกับเซ็กและความรัก แล้วก็ให้เตรียมมา present สำหรับ midterm โดยที่นางเอกจียูและก็ฮายองอยู่กลุ่มเดียวกัน ตอนนั้นจียูก็พูดกับอาจารย์ว่าเธอขอเปลี่ยนกลุ่มได้ไหม แต่ว่าอาจารย์ก็ปฏิเสธ ฮายองก็ได้เดินมาถามว่าพรุ่งนี้เรานัดเจอกันครั้งแรกได้ไหม จะได้มาคุยหัวข้องานกัน นางเอกก็แนะนำให้ไปเจอกันที่ร้านคาเฟ่ที่เธอทำงานอยู่ ฮายองก็ขอให้นางเอกช่วยสร้างกลุ่มแชท จะได้พูดคุยและติดต่อกันได้ง่ายขึ้น ตอนนั้นจียูก็ได้เข้ามาในห้องน้ำ มินจูกับฮายองก็ได้เข้ามาเหมือนกัน มินจูก็พูดว่าข่าวลือคงแพร่ไปทั่วอีกแน่ เธอแค่สงสัยจียูจะโอเคหรือเปล่า จียูก็พูดว่าเรื่องนั้นมันไม่ใช่ความจริงเธอฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรอมินจูก็พูดว่าจะมีใครเชื่อคนแบบเธอก็ในกระเป๋าของเธอมันมีถุงยางภาพก็ได้ย้อนไปเมื่อก่อนมินจูได้มาต่อว่าจียูและก็กล่าวหาว่าเธอแอบไปมีอะไรกับแฟนของมินจูจียูก็บอกว่าไอเวรนั่นมันพูดหลอกลวงฉันฉันจะบอกให้เอาบุญไหมว่ามันพูดอะไรกับฉันบ้างมินจูก็ไม่ฟังแล้วก็ได้ตบเธอตอนนั้นกระเป๋าของเธอก็ได้หล่นและข้าวของในกระเป๋าก็กระจัดกระจายแถมของตรงนั้นก็มีถุงยางทุกคนที่เห็นก็เชื่อว่าจียูได้ไปมีอะไรกับแฟนของมินจูอันนี้ก็แปลกนะผู้หญิงพกถุงยางมันผิดตรงไหนเดี๋ยวนี้มันก็เป็นเรื่องปกติกันแล้วแต่ทุกคนก็มองว่าจียูเป็นคนไม่ดีภาพก็ตัดมาที่จียูได้มาคุยกับนางเอกเธอก็เล่าว่าเธอฝันว่ามีเซ็กกับรุ่นพี่ที่เธอชอบที่เธอฝันก็เพราะว่าเธอไม่เคยเลยสักครั้งจียูก็ได้แซวเธอว่าความต้องการสูงไม่เบาเลยนะเรานางเอกก็เล่าว่าชายในฝันเป็นรุ่นพี่ที่ทำงานร้านคาเฟ่เดียวกับเธอพี่เขาเป็นมิตรสุดๆแล้วก็ขยันแต่ว่าช่วงนี้เขาชอบมาดูแลเธอตลอดดูเหมือนว่าเขาก็ชอบเธอเหมือนกันจียูก็บอกว่าฝันของเธออาจจะเป็นลางบอกเหตุก็ได้นะเพราะว่าคืนนี้เธอมีกินเลี้ยงกับพนักงานคาเฟ่นี่งั้นวันนี้ก็ลุยให้สุดตัวไปเลยในส่วนของฮายองก็ได้กลับมาที่ห้องเธอก็เห็นแฟนของเธอกำลังทำอาหารให้เธอทานเขาเห็นเธอทานแต่ซีเรียลก็เลยอยากให้ทานอาหารอร่อยๆเธอก็ถามว่าใกล้ถึงช่วงสอบเนติของเขาแล้วนี่เขาก็บอกว่าเขาจะต้องสอบผ่านให้ได้ช่วงนี้เขาเอาแต่เรียนเธอเลยต้องทำงานบ้านทุกอย่างเขาตั้งใจจะสอบให้ผ่านเลยเธอก็พูดว่าช่วงนี้รับสมัครนักเรียนแลกเปลี่ยนแล้วนะครั้งนี้เป็นโอกาสสุดท้ายก่อนที่เธอจะเรียนจบเธออยากไปจริงๆเขาก็ถามว่าเธอจะโอเคกับรักทางไกลหรอถ้าเธอไปยุโรปเวลาก็จะต่างกันจะติดต่อกันก็ยากขึ้นเธอก็บอกว่าเธอกังวลเรื่องนั้นเหมือนกันแต่ถ้าเราใส่ใจกันและทำให้ดีกันทั้งคู่ก็โอเคเราไม่ใช่หรอพยายามไม่ทำให้อีกฝ่ายไม่พอใจและกังวลเขาก็บอกว่างั้นเขาสอบเสร็จเราค่อยมาคุยเรื่องนี้กันใหม่นะพอตอนเมื่อจียูกับแฟนของเธอก็กำลังจะมีอะไรกันทั้งสองคนกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มแล้วก็ได้หยิบถุงยางเตรียมความพร้อมแต่แล้วแฟนของเธอก็ไม่ได้ใส่ถุงยางเธอก็ถามว่านายทำอะไรของนายและเธอก็หยิบกระเป๋าเข้าของเขาโยนไปด้านล่างเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจซะหน่อยเธอก็พูดสวนว่าไม่ได้ตั้งใจบ้านนายสิคิดว่าฉันไม่รู้หรอกว่านายไม่อยากใช้ถุงยางกล้าดียังไงถึงฉีกถุงยางและแกล้งทำเป็นใส่แล้วเขาก็บอกว่าวันนี้ไม่ใช่วันอันตรายของเธอซะหน่อยเขาทำแบบนั้นเพราะคิดว่าครั้งเดียวมันคงไม่เป็นไรเขาก็ได้ขอโทษเธอเธอก็พูดว่าปากเขาก็ดีแต่อ้างไปเรื่อยถ้าเกิดอะไรขึ้นมานายคงหันหลังหนีไม่ใช่หรือไงถ้าเกิดว่าฉันท้องฉันก็ต้องรับผิดชอบคนเดียวไม่ใช่หรอเขาก็พูดสวนว่าทำไมเธอต้องรับผิดชอบคนเดียวล่ะเราก็ต้องรับผิดชอบร่วมกันและอีกอย่างมันก็ไม่ได้ท้องง่ายขนาดนั้นซะหน่อยเธอก็บอกว่าอย่าโทรมาหาเธออีกและไม่ต้องติดต่อมาอีกเข้าใจไหม ในส่วนของนางเอกเธอก็ฟังที่จียูบอกโดยการจองที่ให้รุ่นพี่บอมจุนเพื่อทั้งสองคนจะได้นั่งข้างกันแล้วมือของทั้งสองคนอาจจะใช้ค้ำพื้นไว้และก็ได้แตะกันอย่างเป็นธรรมชาติแต่แล้วรุ่นพี่ก็ไม่ได้นั่งข้างเธอเธอก็เลยใช้แผนที่สองโดยรอให้รุ่นพี่ไปข้างนอกและเธอก็หาโอกาสอยู่กับเขาสองต่อสองแต่แล้วก็มีคนมาขัดเธออีกแล้วนางเอกก็ถึงกับเซ็งแล้วก็มานั่งดื่มอย่างหนักเธอก็ได้ออกมายืนด้านนอกแล้วโทรหาจียูและก็บ่นทุกอย่างให้เธอฟังตอนนั้นรุ่นพี่บอมจุงก็ได้ออกมาหาเธอเขาก็ถามว่าเธอโอเคหรือเปล่าอยู่ๆเธอก็หายไปเขาก็เลยเป็นห่วงเธอก็พูดว่าเธอเคยจูบคนคนหนึ่งในฝันเธอคิดว่าคนคนนั้นเป็นพี่และเธอก็ได้บอกชอบรุ่นพี่นะจากนั้นเขาก็ได้เข้าไปจูบเธอสุดท้ายฝันของนางเอกก็เป็นจริงเธอได้จูบกับรุ่นพี่จริงๆแล้ววันต่อมาฮายองก็เป็นประจำเดือนและเธอก็ได้ปวดท้องมากๆตอนนั้นแม่ของแฟนเธอก็ได้มาพอดีท่านไม่รู้ว่าเธอกับแฟนอยู่ด้วยกันเธอก็เลยรีบวิ่งไปปลุกแฟนและก็ให้ถ่วงเวลาเอาไว้เธอจะรีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าและก็ทำเหมือนเป็นเดินเข้ามาเอาของจากนั้นเธอก็ได้มาสวัสดีแม่ของเขาและก็รีบขอตัวก่อนเพราะว่ามีนัดทำงานกลุ่มที่คลาสซัมเมอร์เธอก็ได้มาร้านคาเฟ่ที่นางเอกทำงานตอนนั้นนางเอกก็ได้มาทักทายรุ่นพี่บอมจุนเธอก็เขินและก็อายเรื่องเมื่อคืนเขาก็พูดว่าจะเขินทำไมก็เราชอบกันนี่นาเรื่องเมื่อคืนก็ไม่น่าจะผิดอะไรนางเอกก็รีบมาเล่าให้จียูฟังว่าเธอได้จูบกับรุ่นพี่แล้วเดี๋ยวถ้าเราทำงานเสร็จเธอจะเล่าทุกอย่างให้พี่ฟังทั้งสามคนก็มาเลือกเนื้อหาของการทำงานแต่แล้วฮายองกับจียูก็ถกเถียงกันทั้งสองคนเห็นต่างในการเลือกเนื้อหานางเอกก็เลยแนะนำว่าเราลองโฟกัสที่ความคิดนี้สิทำไมการพูดเรื่องเซ็กถึงเป็นเรื่องยากเราจะทำยังไงถึงจะพูดออกมาได้อย่างสบายใจความจริงแล้วเธอก็ยังสงสัยหลายอย่างเหมือนกันทุกคนก็ได้เห็นด้วยที่นางเอกแนะนำและก็ได้แยกย้ายกันไปหาข้อมูลเพิ่มเติมและจะนัดกันในครั้งหน้าฮายองก็ได้มาซื้อยาแก้ปวดประจำเดือนแพทย์ก็แนะนำว่าถ้าเธอปวดมากควรไปตรวจที่โรงพยาบาลจะดีกว่าเพราะว่าอาจจะมีอะไรผิดปกติก็ได้เธอก็ได้มารอแม่ของแฟนเธอกลับไปแล้วเธอถึงจะกลับห้องแต่แล้วแม่แฟนของเธอก็หาข้ออ้างนอนค้างที่นั่นทำให้วันนี้เธอต้องไปนอนที่อื่นส่วนนางเอกกับจียูก็ได้มาคุยกันต่อเธอก็เล่าว่าเมื่อคืนเราได้จูบกันก็จริงเธอได้บอกชอบเขาไปและเขาก็บอกว่าเขาก็ชอบเธอเหมือนกันเธอก็เลยพูดว่างั้นเราก็คบกันแล้วใช่ไหมแต่ว่าเขากลับบอกว่าเขาจำเป็นต้องตอบตอนนี้เลยเหรอเขาไม่อยากด่วนตัดสินใจเรามาทำความรู้จักกันให้มากกว่านี้กันดีกว่าเธอก็ได้ถามจียูว่าแบบนี้มันหมายความว่ายังไงจียูก็บอกว่าให้ค่อยเป็นค่อยไปสิเพราะจุดเริ่มต้นของแต่ละคนมันแตกต่างกันไปเรื่องแบบนี้ควรจะถามผู้ชายด้วยกันเธอก็มีเพื่อนผู้ชายคนสนิทนี่เธอก็ลองไปถามเขาดูสินางเอกก็บอกว่าเธอไม่กล้าจะคุยกับเพื่อนของเธอเรื่องนี้โอ้ยนางเอกของเราคือจริงจังในความรักสุดๆเลยนะเนี่ยเธอไม่เคยมีแฟนมาก่อนก็เลยต้องมาขอคำปรึกษาจากจียูตลอดเรื่องราวของสามสาวจะแตกต่างกันไปนะคะนางเอกจะเป็นสาวที่อ่อนต่อโลกส่วนจียูจะเป็นสาวที่รู้ทันผู้ชายทุกอย่างและฮายองก็เป็นสาวที่ไม่มั่นใจในตัวเองรับรองว่าเรื่องนี้ต้องสนุกแน่นอนเรามารอชมใน อี พี ต่อไปกันนะคะว่าพวกเธอทั้งสามคนจะต้องเจออะไร บ้าง แล้วพวกเธอจะแก้ไขปัญหานั้นยังไง วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะ ไปแล้วบ๊ายบาย